เพลี้ยจักจั่นก็จะมีหลายสายพันธุ์นะครับที่พบการระบาดในพืชผักอย่างเช่นในกระเจี๊ยบเขียวในมะเขือเปราะก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับถ้าเป็นในมะม่วงก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับถ้าเป็นในทุเรียนก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับซึ่งมีความแตกต่างกันในเรื่องโครงสร้างของร่างกายนะครับเพลี้ยจักจั่นในทุเรียนนะครับก็มีการระบาดในช่วงที่แตกใบอ่อนนะพอใบเริ่มกลางออกมานะครับก็จะดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับหลังจากที่ดูดกินน้ำเลี้ยงแล้วเนี่ยก็จะถ่ายสารพิษเข้าไปในใบของทุเรียนทำให้ขอบใบเนี่ยไหม้แล้วก็แห้งนะครับใบก็จะงุ้มงอเข้ามาหากันพอระบาดรุนแรงก็จะทำให้ใบเนี่ยร่วงซึ่งใบยอดของทุเรียนอาจจะร่วงทั้งหมดเลยเหลือแต่ก้านชาวสวนเนี่ยจะเรียกอาการทำลายของเพลี้ยจักจั่นฝอยในทุเรียนว่าก้านธูปนะบางคนอาจจะเป็นบอกว่าโรคก้านธูปซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่โรคนะครับมันเป็นการทำลายของเพลี้ยจักจั่นฝอยในทุเรียนปัจจุบันเนี่ยทุเรียนที่อายุมากๆมีความสูงมากเกินไปเนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องของการจัดการก็คือพ่นสารไม่ถึงเป้าหมายทำให้เกิดการระบาดรุนแรงเพราะฉะนั้นในอนาคตก็ฝากให้ชาวสวนเนี่ยรู้จักวิธีการตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มอย่าให้สูงมากเกินไปนะครับเพื่อให้ดูแลการจัดการได้ในกรณีที่เริ่มพบการระบาดก็จะต้องมีการใช้วิธีการจัดการแบบผสมผสานอย่างเช่นเราอาจจะติดกับดักกาวเหนียวสีเหลืองไว้ในแปลงปริมาณมากซึ่งสีเหลืองเนี่ยก็จะดึงดูดตัวแมลงหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยจักจั่นหรือว่าตัวลายแดงหรือเพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยไฟเข้ามาในกับดักก็จะลดปริมาณของตัวเต็มวัยได้นะครับหรือถ้ากรณีชาวสวนมีพืชสมุนไพรต่างๆทั้งขาแดงตะไคร้บอระเพ็ดหรือสารสกัดสะเดาก็สามารถมาพ่นในการไล่หรือว่ายับยั้งการวางไข่ได้นะครับกรณีมีการระบาดที่รุนแรงมากเนี่ยอาจจะต้องมีการใช้สารเคมีเข้ามาจัดการซึ่งสารเคมีเนี่ยก็จะมีหลายกลไกการออกฤทธิ์ที่ใช้ในการจัดการเพลี้ยจักจั่นอย่างเช่นในสารกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยอาจจะมีโอเมโทเอท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอส แอล หรือสารในกลุ่ม สอง บี ก็คือกลุ่มฟิโพนิลซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มดื้อยาแล้วเพราะฉะนั้นสารสองกลุ่มเนี่ยก็อาจจะใช้ในลักษณะของการมาผสมผสานมาสลับกันนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างดีกับเพลี้ยกระจั่นนะครับก็คือตัวกลุ่มรหัส ซี เอ นะอย่างเช่นอิมิดาโคปิด ไทเมทอกแซมอะเซตาเมปิดหรือไดโนติฟูแลนนะครับหมายเลข สิบหก บูโปรเฟซีน ซึ่งกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่จะแตกต่างจากสองสารกลุ่มที่มาผ่านมาคือไปทำลายแมลงตรงกระบวนการเจริญเติบโตของแมลงโดยไปยับยั้ง การลอกคราบของระยะตัวอ่อนที่กำลังเจริญเติบโตนะครับทำให้ตัวแมลงเนี่ยไม่สามารถเป็นตัวเต็มวัยได้นะครับในส่วนของตัวเต็มวัยเนี่ยจะไม่ตายนะครับแต่ว่าตัวเต็มวัยที่ได้รับสารบูโปรเฟซีนเนี่ยจะทำให้ไข่ที่อยู่ในท้องตัวเมียจะสามารถวางไข่ได้ตามปกติแต่ว่าไข่จะไม่ฟักนะครับเป็นตัวหรือเรียกง่ายๆว่ายาคุมไข่นั่นเองนะครับกลุ่ม เก้า บี ก็จะมีสารไพมิโทซีนนะครับซึ่งมีกลไกการออกฤทธิ์คือไปยับยั้งนะระบบประสาทขบวนการกินของแมลงทำให้แมลงเนี่ยไม่อยากกินอาหารตายเพราะว่าอดอาหารภายใน สามถึงห้า วันนะครับกลุ่มหมายเลข ยี่สิบเก้า นะครับชื่อสามัญฟลอนิคามิดเช่นเดียวกันนะครับมีกลไกคล้ายๆกลุ่ม เก้า บี นะแต่ว่าระบบประสาทเนี่ยก็จะแตกต่างกันในจุดที่ทำลายเล็กน้อยนะครับอยากจะให้พี่น้องชาวสวนเนี่ยรู้จักสลับกลุ่มสารตามกลไกการออกฤทธิ์นะครับก็คือเพลี้ยจักจั่นเนี่ยจะมีวงจรชีวิตอยู่ประมาณ สิบห้า วันก็จะออกลูกดังนั้นในรอบ สิบห้า วันเนี่ยเราสามารถพ่นสารในกลุ่มเดียวกันเนี่ยได้ไม่เกินสองรอบหลังจากนั้นแล้วเนี่ยสิบห้า วันถัดไปจะต้องมีการเปลี่ยนหมุนเวียนในการใช้สารกลุ่มอื่นๆเข้ามาสลับเพื่อที่จะได้ชะลอในเรื่องของการต้านทานหรือการดื้อยาของเพลี้ยจักจั่นฝอยในทุเรียนครับ